ครับสำหรับพวกเราคณะฟุตซอลทีมชาติไทยกลับมาจากลิทัวเนียนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็เราได้ตรวจ พี ซี อาร์ test ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผลตรวจก็เป็น negative ทุกคนนะครับ ซึ่งในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีการตรวจในวันที่สองนะครับ แล้วก็วันที่สิบ แล้วก็จะสามารถออกจากที่พักได้ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ แต่เนื่องจากสบคได้มีนโยบายใหม่ออกมา เราคาดว่าอาจจะได้รับการลดจำนวนวันที่กักตัวลงเหลือ สิบ วันนะครับ ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นวันที่ แปด หรือวันที่ เก้า ที่พวกเราสามารถที่จะออกจากการกักตัวได้นะครับ สำหรับชีวิตความเป็นอยู่ในที่พักก็สุขสบายดีนะครับ ก็กำลังมีการปรับตัวในเรื่องของการนอนนะครับ เพราะว่าเวลาห่างกัน สี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับนักกีฬาฟุตซอลที่เตรียมตัวที่จะเข้าแข่งขัน หลังจากที่ออกจากกักตัวแล้วเนี่ยก็มีการฝึกซ้อมตามปกตินะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับตัวได้โดยใช้เวลาฝึกซ้อมหรือสถานที่ฝึกซ้อมเฉพาะในห้องของตัวเองนะครับ ซึ่งก็คาดว่าทุกคนคงคงกลับสู่สภาพเดิมได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ